สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ มาค่ะ ได้เวลายืดเส้นยืดสายออกกำลังกายเบาๆกันแล้วนะคะ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะแม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ วันละนิดวันละหน่อยพอได้เบิร์นไขมันพอได้ขยับไขมันนะคะ วันนี้เอ่อเลี้ยง สามคนนะคะสามสาวนะคะ วันนี้พี่ลิซ่าไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ
ไม่ใช่สี่
ไปค่ะวอร์มร่างกายกันเลยค่ะ
แม่ด้วย
วันนี้ วันนี้พี่ลิซ่าจะมาออกกับแม่ใช่ไหมคะอ่ะหมุนคอค่ะพี่ลิซ่า วันนี้แม่เกามีเพื่อนออกจ้ะ เอาว่าแขนขึ้นลง อันนี้ระวังโดดน้องด้วย อ่ะบิดเอวแบบนี้ วันนี้มีพี่ พี่เลี้ยงจ้ะวันนี้มีพี่เลี้ยง ช่วยเลี้ยงน้องค่ะ อ่ะสควอตค่ะเย็บมานิดนึงสควอตค่ะแบบนี้ <laughs> มาค่ะ มาออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะแม่เกาก็หาเพื่อนทำนะคะวันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีนะคะ ไปจ้ะไปจ้ะท่าที่หนึ่ง ลิซ่าไปยืนตรงนู้นก็ได้ ลิซ่านั่งลงก็ได้ถ้าลิซ่าเมื่อย ช่วยเลี้ยงน้องให้
ไม่อยากกินนม
จ้ะ
โรงเรียนลิซ่าเยอะมาก โรงเรียนเยอะ
ไปข้างหลังค่ะ
แตงโม
แม่ลูกอ่อนเลี้ยงลูกไปด้วยนะคะ
แม่ดู
ค่ะ
ฮัลโหล จะมาตามมาจ้า อันนี้แตงโม เยอะแต่เพื่อนไม่ใช้ อันนี้ อันนี้อุนอันอันอันมันนี่
ย่อเตะขานะคะ
ใช่อันนี้จ้า
แบ่งน้องด้วยลูก
ยาหายาหาเองอีซ่าหาเองด้วย
ก็อยู่ในกระปุกเยอะเลย นู่นไงข้างหลังหนูอะของต่อ
อีซ่าจับเอง อีซ่าใส่เองอุดอุบ้าให้มันนี่ให้ซ่าเองจับ
โอเค
อีซ่าหามันนี่ ว้าวอันนี้ของลิซ่านะอันนี้อันนี้ใส่หม นะ อันนี้ใส่ใหญ่ๆวันนี้ใส่ เอ๊ะ อันนี้ใส่มันนี่นะไม่ใช่ อันนี้ใส่มันนี่ โอเค ลิลลี่จะไปไหน ใส่ใหญ่ๆมาใส่ใหญ่ นี่เป็นแบบนี้ลิลลี่
วันละนิดวันละหน่อยจ้ะ
แม่ดู
เลี้ยงลูกควบคู่กันไปจ้ะ
แม่ แล้วเราที่หนึ่งอันเราจะเราจะแบบนี้
ไม่แย่งพี่ไม่แย่งพี่ลูก
เราจะ
เอาขนมให้น้องข้างหลังอ่ะจ้ะ
มองนะ
บิ๊กกัน
แม่แล้ว ปาเป็ดห้าสี่เดียวนะ
อ่ะ
ห้าสี่เจ็ดสองสามสี่ ห้า เนี่ย มีไก่บ้านอยู่นู่น
โอเค
ไอซีเลย
โอเค
ถ้าแบบมาเต้นนะ
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่เลี้ยงน้อง
ใส่ยาผิวมาด้วยนะ
ค่ะ
ไม่ได้ได้ ได้ยังมีด้วยยังไปยามีด้วย ยายาไปดับด้วยยาอันนี้นะนะยาอันนี้ด้วยยาอันนี้หายใจนะยาหายใจนะ จะไปเอาอุบ้า
ไปแล้วจ้ะ เลี้ยงได้ไม่พอสองนาที พี่เลี้ยงน้องไม่พอสองนาทีไปแล้วจ้ะ
บ๊ายบาย
<laughs> โยกไปโยกมาใช่ไหม เดี๋ยวก็รับจ้ะโยกไปโยกมา สงสัยง่วงแล้วจ้ะ พี่ๆไปแล้วจ้ะ ให้ช่วยเลี้ยงน้องได้อยู่จ้ะสองนาที